ของวันนะคะทุกครั้ง พอเราได้กรอบค่ะเราตีกรอบจากปลายไส้เนาะเราก็ต้องดูก่อนว่าเมื่อวานอะกราฟพาเราไปที่ไหน แล้วเราก็ วัดลงมาค่ะ 1,000 จุดจากที่เราตี35กรอบที่ดูปลายไส้ซ้ายมือนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10กรอบอันนี้ใช้ได้ในตอนเช้า เราตีไปก่อนหาโซนราคาที่เราจะเริ่มเล่นของวันค่ะ นี่ค่ะเราจะเห็นว่าถ้าพอเราตีปลายไส้อะทำไมถึงเป็น 40 35 30 1คือมันเป็นราคาที่เมื่อคืนอะพาไปเกือบจะถึงแล้วแต่ไม่ถึงเพราะเหตุผลอะไร ถ้าใครอยู่ในห้องแม่หรือรู้รอบซิกแม่แม่จะบอกเสมอว่า H4 จะวิ่ง 4 3,000 จากจุดนี้ค่ะ จะเห็นไส้หลังซิกอยู่ตรงนี้นะคะ 2611 ต้องไปจบที่ 2641 อยู่แล้วพอเรารู้ว่า H4 ชุดนี้จะไปจบที่ 2641 แปลว่าตอนนี้กรอบ 40 จะกลายเป็นแนวต้านละ เพราะว่าถ้ามาชนตรงนี้กราฟจะมีเกิดการเบรก
อืม
ก่อน พอเราได้กรอบตอนเช้ามาเราก็ต้องตีกรอบถัดไปด้วยนะคะทุกๆ500จุดแม่บอกว่ากรอบสถิติจะชอบวิ่งทุกๆ500จุดหนูขออนุญาตให้พวกพี่นับปลายไส้บริเวณซ้ายมือด้วยนะก่อนจะตีกรอบทุกครั้งเพราะว่ากลับบ้านไปหรือว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่แม่ไม่สอนเราเราต้องตีกรอบเองได้ พอเราตีกรอบไปแล้วทุกๆ500จุดก็ดูซ้ายมือมีการยืนของเนื้อเทียนไหมปลายไส้เยอะหรือเปล่า ทุกๆ500จุดนะคะขึ้นไป พอเราได้กรอบประมาณนึงแล้วเราก็มาดูว่าวันนี้ กราฟมีชุดจิกชุดไหนที่ยังวิ่งไม่ครบรอบบ้าง
อืม
พอเห็นแล้วว่าวันนี้กราฟมีโอกาสที่ต้องขึ้นไปชนนี้ตรงนี้แล้วชนได้เพราะว่ากรอบโซนราคากรอบวันเราอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราเปิดให้ดูใน time frame ที่เล็กลงใน M5 ว่าตอนเช้า หนูพูดไปไหมหนูจะพูดช้าๆเนาะ เห็นแล้วว่ามีชุดซิกวิ่งชุดนี้หนึ่งชุด
อืม
แล้วแท่งไหนล่ะที่เป็นชุดซิกอีกพี่เห็นนี้ไหมคะแดงปิดด้วยเขียวแท่งนี้เป็นไส้หลังซิก
อืม
เนื้อเกิน 50% อันนี้เป็นไส้หลังซิกเรียบร้อยแล้วชุดนี้กำลังเป็นชุดซิกต่อไป ล่าสุด ซึ่งมีซิก3ชุดใน time frame H4 แปลว่ายังไงมันก็เป็นซิกคำซิกทิศทางการขึ้นก็จะมากขึ้นนะคะ งั้นเราทำยังไงถ้าเราอยากจะเล่นบ้างอยากจะเทรดบ้างงั้นเราก็ต้องรอย่อ buy ให้ใกล้ ใต้หลัง sig ราคาชุดไหนก็ได้ชุดหนึ่งก่อน เอาที่มัน
กรอบเมื่อเช้าลูกสามเท่าไหร่นะที่แม่ตีกรอบให้
340แม่ตี
40354035ไม่หลุด35ใช่ไหมลูก
พอกรอบไม่พอกราฟไม่หลุด330ดูนะคะว่า M5 มีการยกโลเราทำไงคะอาจจะรอย่อณราคาบริเวณโซนนี้แล้วก็ SL จากปลายไส้ลงมา
อืม
จากกรอบลงมา300จุด SL จะอยู่ตรงนี้ค่ะ27พอเราเห็น SL แล้วเราสามารถเข้าได้นะเพราะไม่ให้กรอบมาละ งั้นเราวิ่งดูซิ เป็นไงคะเช้ามายังไม่โดน SL เลย แล้วชุดนี้เป็น sig ทันทีเราเข้าบริเวณไส้หลัง sig เราสามารถวัด TP จากบริเวณโซนเนี้ยไปได้เลย 1,500 จุดเนาะ
อืม
เนี่ยพอ
เนี่ยขอเสริมนิดนึงเนี่ยมันคือเหตุผลว่าทำไมบางพี่ๆบางคนบางทีเปิดแต่ time frame เล็กๆหรือ M5 อย่างเงี้ยบางทีเลยสงสัยว่าเฮ้ยทำไมกรอบแม่มันใช้ยังไง
อืม
ทำไมมันใช้ไม่ได้อะไรเงี้ย พี่อาจจะต้องมาดูใน time frame ที่ใหญ่ๆที่เขามีชุด sig ที่เรากำลังเดี๋ยวเราจะไปขยายความอีกทีเนาะว่าไอ้ชุด sig เนี่ยมันมีแบบไหนบ้าง
อืม
และเป็นยังไงบ้างเนี่ยชุด sig ของแม่นะครับ มันมีการทำงานของมันอยู่มันยังวิ่งไม่ครบระยะ ถ้าพี่อยากจะเล่นกรอบ มันสามารถเล่นได้แต่ว่าพี่จะต้องเล่นให้ถูกวิธีก็คือว่ารอจังหวะที่มันย่อลงมาเพื่อที่จะเล่นด้วยเงื่อนไขกรอบแล้ว SL หลังลงมาจากกรอบ300แล้วก็ดันราคาขึ้นไป
อืม
แล้วพี่ถ้าพี่ดูซิกออกพี่ก็จะรู้ว่าระยะที่พี่สามารถทำกำไรได้มันไม่ใช่แค่300จากกรอบมันไม่ใช่แค่500จากกรอบมันก็คือระยะวิ่งของแต่ละซิกที่มันกำลังทำงานอยู่เนี่ยเราต้องเอาความสัมพันธ์ทุกอย่างมันมารวมกันครับ
อืม
โอเค
พอเมื่อกี้หนูบอกว่าเราตีกรอบโซนราคาที่2640เป็นกรอบของวันเช้าวันนี้นะคะกลายเป็นว่า H4 ของชุดข้างล่างค่ะครบรอบบริเวณโซนนี้พอดี
อืม
กรอบด้านบนเราจะเรียกว่าแนวต้านเนาะเราสามารถเซลได้กรอบข้างล่างเราเรียกว่าแนวรับ พอกราฟค่ะขึ้นไปชนแนวต้านแม่2640จริงเมื่อเช้าก็คือครบรอบ H4 ของชุดข้างล่างที่ค้างไว้ของเมื่อวานครบรอบปุ๊บเป็นไงคะสามารถเซลได้
พักตัวเลยอืม
พอเรา sell มาอันนี้คือการที่ sell มาเพื่อพักราคาในชุด sig ของแม่ เองคะพอ sell มาอย่างน้อยเราได้ละ500จุดจากกรอบ หากำไรได้นะคะเช้าหนึ่ง500
ขึ้นไปอีก500ขึ้นไปก่อนเนาะลูกเนาะขึ้นไปก่อนแต่ตอนเช้าอ่ะ
ขึ้นไปก่อน 1,000 จากกรอบแม่ 2630
แล้วก็ลงมาพักตัวอีก500วันเนี้ยเช้าเนี้ยยังไม่ถึงครึ่งวันเลยเราได้1,500จุดแล้วนะคะจากระบบเรา ที่ใครบอกว่าโอ๊ยหาเงินหาจุด 1,000 มันยากระบบเรานี่คือต้องใช้คำว่ามันง่ายกว่าปอกกล้วยเข้าปากค่ะปอกกล้วยเข้าปากมันยากกว่าถ้าเรารู้ระบบเอาแบบนั้นเลยค่ะมันง่ายแบบนั้นจริงๆถ้าเราเข้าใจนี่แบบว่าหลับตาเทรดก็ได้นะคะ
แล้วอันนี้คือกรอบคร่าวๆที่เราเริ่มหากรอบตอนเช้าเพราะอะไรเราเข้าชิดกรอบเพราะอะไรเพราะ SL น้อย แล้วเราก็สามารถดูได้ว่าอ๋อมันมีรอบวิ่งนี่นางั้นเราจะเล่นหน้าไหนได้เปรียบ SL บริเวณโซนไหนได้เปรียบและเรารู้แล้วว่าที่เราเข้าเนี้ยคือเข้าเป็นแท่งไส้หลังซิกของ H4 ชุดนี้ค่ะที่สามารถ SL 300 จากกรอบแล้วพี่ก็ตั้ง TP ไปเลย 1,500 ถามว่า R คุ้มไหม1 ต่อ 5 ค่ะ แพ้แค่1แต่ว่าชนะได้ถึง5เลยพี่จะแพ้5ครั้งพี่ชนะครั้งเดียวก็คุ้มแล้วเท่าทุนได้ทุนคืนด้วยเนาะแล้วเดี๋ยวหนูให้พี่เบนซ์ลองดูว่า PA คืออะไรซิกแม่วัดรอบยังไงเนาะเพราะว่ากรอบคร่าวๆมีประมาณนี้แล้วก็สามารถไปตีทุกๆ500แบบนี้ได้เลยปลายไฟ H4 7-14 จุดซ้ายมือค่ะ
อ่ะมาถือต่อ
ไม่เดียวขาตั้งกล้อง
เออมาดิมีเหรอ
คอยไป
เออก็ให้กูยืนถือเรื่องโดนเนาะสู แหมมึง
ทำไมปวดมือ
เอ
ยากไหมคะ ดูตอนเช้านี้ดูเหมือนจะยาก
แต่ไม่ยาก
แต่ไม่ยาก
มันง่าย
มันง่ายเกิน
ต้องถามพี่คนใหม่เป็นไงคะน้องไมค์อธิบายแป๊บเดียวเข้าใจไหม
เข้าใจ
ง่ายไหมคะ
ง่ายมากครับ
โอ้โหเยี่ยมมากเลยค่ะ
ไหมคะ
ค่ะ
แล้วเมื่อกี้มันมีซิก H4 อีกอันหนึ่งที่ซ้อนเป็นที่มาเราจะนับต่อยังไง
ใช่ค่ะ จากไส้หลังซิกได้เลยค่ะ
จากไส้หลังซิกครับ
ให้พักชุดแรกก่อนค่ะ
นับไปอีกอันนี้ตอนนี้พักชุดแรกใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะอันนี้เพิ่งพักแท่งแรกชุดแรกอยู่
แสดงว่าเรามองว่าย่อบายนี้เราก็จะต้องไปตามเป้าของไส้หลังซิกอันที่สอง
ใช่ค่ะถูกต้องก็คือชุดนี้
ค่ะ
แล้วก็มีชุดนี้ซ้ำอีก
ค่ะ
แล้วก็มี H1 ด้วยนะคะ H1 ก็ยังวิ่งไม่ครบ H1 จะจบที่ประมาณ 35 45 ไส้35จบ45
ตามตั้งเลยเหรอ มันจะได้ไม่เมื่อยไงวางไว้ก่อน
ค่ะ
นี่มันลองสีที่ขาตั้ง
เดี๋ยวหนู พาไปดูซิกแล้วเดี๋ยวเราไปดูกราฟจริงณหน้างานด้วยเราจะรู้ว่าเป้าวันนี้เราจะไปถึงไหน
สี่อัน เดี๋ยวรออันใหญ่ก็ได้ แม่จะไปซื้อแล้วนะ เอามาแบบนี้แล้วก็ให้แม่ถือเป็นแท่น
อันนี้จะเป็นชุด PA 5 รูปแบบนะครับ ของระบบแม่ปลาเนาะ
ออกเป็นสีตาขาวแล้ว
จะเป็นแบบนี้เลยแบบที่1แบบที่2 3 4 5คือถ้ามันเกิด PA ลักษณะแบบนี้ ในกรอบเกิดที่กรอบ PA พวกนี้ถ้าซิกจะเกิดที่กรอบ มันจะมีประสิทธิภาพมากที่สุด อันนี้ pin ถ้ามันเกิดที่แนวรับมันเกิดถูกที่ มีโอกาส รอแท่งถัดไปนั่นก็คือไส้หลังซิก เดี๋ยวเราจะไปขยายความอีกทีเนาะไส้หลังซิกคืออะไร
ไม่เรียกว่า
อันนี้คือ pin ขายอย่างนะ
ดังไหมอันนี้ไหมโลโลเอาทำ
โลโล
ไม่
อันนี้
มันเป็นอะไรครับ
คือแม่จะเรียกว่าแพทหนึ่ง
อืม
คืออันนี้นะครับ
อืม
หรืออย่างก็คือพินขายอย่างนี่แหละ
อืม
อันเนี้ยจะพิเศษกว่า รูปแบบอื่นหน่อยก็คือว่าถ้ามันเกิดขายอย่างถูกที่คือแนวรับ มันไม่เกี่ยวนะครับว่าคุณจะต้องเป็นสีเขียวเท่านั้นมันถึงจะไป พวกพี่น่าถ้าลองสังเกตมาแล้วหรือ backtest มาแล้วจะเห็นนะแดงมันก็พุ่งครับ
อืม
ขอให้มันเป็น pin ขายอย่าง หัวตรงนี้ครับ หัวน้อยๆแล้วก็ไส้ขายาวๆหน่อย ยิ่งยาวยิ่งไปแรงครับ ส่วนอันนี้คือแผ่นสองครับ ขยายความให้นิดนึงก็คือ ไอ้แท่งเขียวแท่งที่สองเนี่ยครับ มันจะต้อง body เนื้อของมันเนี่ยครับจะต้องเกิน 50% ของไอ้แท่งแดงก่อนหน้า มันไม่จำเป็นจะต้องอันนี้ในตัวอย่างนี้มันจะสวยมากเลยเนาะมันกลืนกินไปจนเลย 100% ไปเลยแต่จริงๆขอให้มันขึ้นมาเกินครึ่งของไอ้แท่งแดงนะครับเราก็นับแล้ว
อืม
บางทีพี่อาจจะแบบ ไม่แน่ใจมันจะมีบางช็อตที่มันจะก้ำกึ่งเนาะพี่สามารถใช้ Fibo ตีจากเนื้อแดงนะครับจากเนื้อแท่งแดงเนี่ย ว่าไอ้แท่งเขียวแท่งถัดมาเนี่ยมันเกิน50ไหมถ้าเกินเมื่อไหร่ปิดเกิน50เมื่อไหร่นั่นคือฟอร์มตัวเป็น TA แล้วครับรอ confirm จากไส้หลังซิกแท่งถัดไป
อืม
อันนี้เหมือนกันครับ
อืม
เป็นแท่งแดงลงมาอย่างนี้แล้วแท่งนี้เกิด doji
อืม
แล้วแท่งถัดไป มีแรง buy ขึ้นไปเป็นแท่งเขียวปิดแบบนี้เลยอันนี้จะเรียกว่าแผ่น3เหมือนกันครับเนื้อเกิน 50% ของไอ้แท่งแดงก่อนหน้าคือมันจะ concept เดียวกันหมดเลยครับมันจะเป็นฟอร์มแบบนี้เลย
อืม
แต่ว่าเราต้องไปหัดดูจนมันเกิดความเคยชินนะครับบางทีหน้างานมัน บางทีอาจจะสงสัยว่าทำไมหน้างานมันไม่เห็นสวยเหมือนในตัวอย่างเลยเนาะแต่ว่า concept มันมีแบบนี้ อันนี้ก็คือแผ่น3เหมือนกันครับแท่งแดงนี้นะครับ ทิ่มลงมาแล้วแท่งเขียว2แท่งนี้ครับรวมกันให้มันเกิน 50% ของแท่งแดงก่อนหน้ามันไม่จำเป็นจะต้องเป็น 100% อย่างนี้นะครับ2แท่งรวมกัน มันทฤษฎีเดียวกันกับอันนี้เลยแผ่น2เลยครับ อันนี้คือ2แท่ง รวมร่างกันก็ให้มันเกิน 50% ของแท่งแดง นั่นก็คือใช้ได้รอ confirm จากไส้หลังซิกอีกทีอันนี้เหมือนกัน แดง2แท่งแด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 งต่อลงมาแล้วมีเขียวแท่งหนึ่ง ทิ่มพรวดทะลุเข้าไปเลยเกิน 50% ของไอ้แท่งแดง2แท่งนี้ก็คือใช้ได้เหมือนกัน ประมาณนี้นะ อันนี้ TA sell ทฤษฎีเดียวกันทุกอย่าง
อืม
แค่มันสลับด้านกันแค่นั้นเอง
อืม อืม
โอเคเนาะ เช่นเดียวกันครับอันนี้พินหัวห้อย พินหัวห้อยนี่เช่นเดียวกันกับขาหยั่งก็คือไม่สมสี
อืม
มันคือกรณีพิเศษนะไม่สมสีต่อให้มันเป็นเขียวแต่ถ้ามันเกิดถูกที่เกิดที่แนวต้านข้างบน มันก็ลงครับ โอเคนะเดี๋ยวลองไปดูกันนะ
ตัวล็อกหายตัวล็อกอยู่ใต้เบาะแม่ถือแม่ถือไป
อันนี้คือไส้หลังซิก ไส้หลังซิกคืออะไรก็คือแท่งเทียนแท่งถัดไปที่เกิดขึ้นหลังจากที่ไอชุด
ลูกค้า
PA ที่เราดูแบบ5รูปแบบเมื่อกี้ มันเกิดขึ้นแล้ว
โอเคเปลี่ยนกัน
เรายังไม่สามารถเข้าได้นะครับเราจะต้องรอ confirm จากแท่งถัดไปก็คือแท่งที่มันเกิดหลังจากแท่ง TA ไอชุด5รูปแบบเมื่อกี้เขาเรียกว่าแค่ชุด TA มันจะเป็นซิกโดยสมบูรณ์แบบได้ก็คือต้องเป็นแท่งถัดไปเกิดขึ้นและเงื่อนไขของมันคืออันนี้ยกตัวอย่างเนาะอันนี้เป็นขา buy เนาะเมื่อ TA เกิดที่แนวรับ แล้วแท่งถัดมา มัน confirm ก็คือการที่เราจะดูยังไงว่ามัน confirm คือไส้เนี่ยครับ ไส้ของไอ้แท่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะต้องไม่ไปเกินหรือไปแตะ เลย ไส้ของแท่งก่อนหน้า มันอันนี้คือเราเห็นชัดๆอยู่แล้วว่ามันไม่เกินแน่นอน แต่ถ้าในรูปแบบความเป็นจริงเนี่ยมันลงมาแตะแถวๆแนวรับเนี่ยหรือมันลงมาเหลื่อมๆหน่อยแต่มันไม่เลยหรือมันไม่แตะก็คือใช้ได้ confirm ก็คือปิดแท่งนี้ก็คือปิดแท่งไส้หลังซิกเสร็จ แล้วพี่ก็วัดไปเลยครับจากไส้หลังซิก วัดระยะขึ้นไป ถ้าเป็น H1 ระยะรอบของเขาก็คือ 1,000 จุด H4 เนี่ย 1,500 ถึง 3,000 Day 2,500 ถึง 5,000 เนี่ยถ้ามันเกิดซิกแบบนี้ครับใน time frame ต่างๆ H1 H4 Day เนี่ยสามารถวัดรอบไปตามระยะที่แม่เขากำหนดมาเลยเพราะว่าแม่เขา backtest มาแล้วเนาะ แล้วหลังจากนั้นก็คือดูอย่างอื่นประกอบไปด้วยแนวโน้มอื่นๆถ้าสมมติเป็น day ที่เห็นแล้วว่า day มันเกิด อย่างเงี้ย sig buy วัดไปเลย 5,000 ระหว่างทาง ที่อาจจะถือตั้งแต่เนี่ยต้นทางเลย <coughs> แต่ระหว่างทางเนี่ยมันจะมี sig ใน time frame เล็กๆเพราะว่ากราฟทองมันไม่ได้ไปพรวดเดียวใช่ไหมครับ มันจะต้องขึ้นสวิงลงขึ้นลงทำ higher low lower high ค่อยๆทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆถ้าอย่างเงี้ยเรารู้แล้วว่า time frame ใหญ่อะมันมี sig อะไรเกิดขึ้นมันก็คือแนวโน้มว่ากราฟมันจะต้องไปทิศทางนั้น เราก็พิจารณาเล่นแต่หน้านั้นหน้าเดียวเพราะว่ารอบใน time frame ใหญ่ๆมันยังไม่จบมันคือเหตุผลที่ว่าบางทีเฮ้ยทำไม sig ใน time frame H1 ก็ออก H4 ก็ออกแต่ทำไมมันไม่เห็นไปในทิศทางนั้นเลย บางที H1 ซิก sell ออก มันไม่ได้กลับตัวนะครับ มันแค่เป็นซิกเพื่อที่จะลงมาเก็บ body ของ H4 เพื่อที่จะไปต่อในทิศทางที่มันถูกต้องนะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆดูกันไปเนาะเดี๋ยวค่อยๆปรับกันไปโอเค
นิดนึงค่ะขออนุญาต
อันนี้เดี๋ยว ครับ
สมมุติว่าไส้ของสีแดงอ่ะลงมาลึก สมมุติว่าไส้สีแดงเนี่ยยาวกว่านะคะแล้วก็ไส้สีเขียว
ครับ
สั้นกว่า ทีนี้ไส้หลังซิกถ้าลงมาถ้าทำลายไส้หลังซิกเราจะเรียกว่า เอ้ยเดี๋ยวนะคะเราจะนับไส้ไหน
เรานับไส้เขียวครับ
นับไส้เขียวใช่ไหมคะ
ไส้นี้
สมมติไส้แดงยาวกว่าลึกกว่า ถ้าทำลายไส้เขียวเราก็
ไส้นี้ครับ ไส้นี้อย่างเดียว
อ๋อ
ถ้าสมมุติไอ้แท่งไส้แดงๆนี่มันยาวมาอย่างนี้ใช่ไหมพี่จะถามแบบนั้นใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะยาวกว่ากันยาวกว่ากัน
เราจะนับจากไส้นี้ครับ ครับ
เข้าใจว่าถ้าเป็น PA คือชุดนั้น คือพี่นางเข้าใจว่าชุดนั้นหมายถึงไส้ที่ยาวที่สุดถ้าทำลายไส้หลังถ้าทำลายซิกก็คือ หลุดไส้ที่ยาวที่สุด
เราจะพิจารณาจากแท่งนี้กับแท่งนี้ครับ
อ๋อ
แท่งที่เกิดขึ้นก็คือแท่งนี้ที่มันกำลังเกิดใช่ไหมครับ มันเป็นไส้หลังซิก มันจะวัดจากกับแท่งนี้ครับ
เดี๋ยวอธิบายอย่างนี้ อันนี้เป็นชุดซิกถ้าเกิดใน H1 ใช่ไหมครับ แล้วเนี่ยมีไส้หลังซิกแล้ว
ค่ะ
ซิกจะถูกทำลายเมื่อไหร่ใช่ไหมความหมาย เลยไส้เนี้ย ฮัลโหล อันนี้คือชุดซิกใช่ไหมครับอันนี้ไส้หลังซิก ซิกจะถูกทำลายเมื่อไส้หลังซิกเนี่ยโดนทำลายก็คือราคาแท่งต่อไปแท่งไหนก็ได้ไหลลงมาแทงเลยก็คือทำลายแล้วก็คือใช้ไม่ได้ต้องรอชุดใหม่
คุณหมอคะแล้วถ้าสมมุติไอ้ตัวเนี้ยแท่งไส้หลังซิกเนี่ยถ้ามันลงมาทำไส้ลึกขนาดไหนที่เราจะไม่นับเป็น
ครับ ตัวเนี้ย
PA อันนี้แล้ว
ถ้าเป็นตามของแม่เป๊ะๆเลยนะครับคือไม่ควรจะเลยไส้แท่งนี้ ไม่ควรเลยชุดนี้
ค่ะ
นะครับถ้าสวยๆเนี่ยคือไม่ควรเลย PA ไม่ควรเลยชุดของ PA เนี่ยคือสวยละอย่างเงี้ย แต่ให้แท่งมาถึงเนี้ยเก็บถึง body
ค่ะ
เนี่ยสวยสุดแต่ถ้าเกิดเลยลงมาอย่างเงี้ยไม่สวยละไม่เอาแม่ไม่เอาเอาอย่างนี้เอาชุด PA นี้แล้วมีไส้หลังที่ตรงนี้
ไปแจกชิป ไปแจกชิปไปเดี๋ยวแม่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวอธิบายตรงนี้นิดนึงให้ฟังเนาะ
แจกชิปไปลูก
เอาให้ชัวร์นะ เราเข้าแท่งเนี้ย คือเราเข้าเสียบ เพราะว่าไส้หลังซึกยังไม่จบ เราเข้าแท่งไส้หลังซึกแต่มันยังไม่จบ แต่ถ้ามันจบแล้วอ่ะมันจะ confirm ได้ดีมาก แต่ถ้ามันจบแล้วคือ SL จะอยู่นี่ทันทีเลย เข้าใจไหมฮะแต่ถ้ามันยังไม่จบแม่เขามักจะ SL อยู่ที่
ไส้ของซิก
ในตรงซิก
ไส้ของซึก
หรือว่ามีกรอบอยู่ก็เอาตามระบบกรอบช่วยเป็นตัวช่วย
ค่ะ
มันจะมีซิกเดี๋ยวเวลาสอนไปเรื่อยจะมีซิก
เราค่อยๆเป็นขั้นบันไดไปเรื่อยๆ
อันนี้คือเริ่มเบื้องต้นเฉยๆ
เพราะเสน่ห์ของสูตรเราคือถ้ามันคือไส้หลังซึก มันจะไม่แตะเลยแม้แต่นิดเดียว
ไม่โดนเลย ถ้ามี PA แล้วเราจะเข้าไม่เก่งให้รอชุดนี้เกิดก่อนให้รอแท่งนี้มาก่อนพอมีแท่งซิกปุ๊บในที่หนึ่งปุ๊บ เวลามันเราเจ็บ body แท่งเนี้ยหรือเราเจ็บไส้แท่งเนี้ยแล้วไม่เลยเนี่ยเราเข้าแล้วก็คำนวณ แล้วก็เอาไส้เนี้ย50จุด100จุดก็ได้
อืม
ถูกไหมครับแล้วก็คำนวณหลอดเอา ระยะ SLTP เอา Money Management เอา
ครับ
แค่นั้นเอง H1 H4
เสริมไหมครับเพราะว่า พี่งงใช่ไหมว่ามันจะต้องวัดจากไส้แดงหรือไส้เขียวใช่ไหมในคำถาม
ใช่ค่ะบางทีไส้มันไม่เท่ากัน
อ่า
ต้องวัดไส้นี้
ดูที่ไส้เขียวครับหมายถึงนะหมายถึงไอ้ไส้หลังซิกเนี้ย
อ๋อไม่จำเป็นต้องเข้า
ถ้า
ไส้มันจะต้องไม่เกินไส้นี้
แท่งนี้ยังไม่เปิดเลยอ่ะแล้วพี่อยากจะเข้าถูกไหมคะ
ไม่ค่ะแท่งเขียวนี้ปิดแล้ว
ไม่คำถามคือว่า
ปิดแล้วแล้วมัน
ดูยังไงมันไม่ใช่ว่าจะเข้าหมายถึงว่าดูยังไงว่าไอ้ไส้เลยไม่เลยใช่ไหมครับผมเข้าใจถูกไหม
อืม อืม
ใช่พี่สมมติว่าแท่งที่สามน่ะไส้ลงมายาว
อ่าโอเค
ยาวมาเลยเนี่ยไม่เอา
เลย ยาวลงมาเลยอ่ะ
เนี่ยเลยเนี่ยไม่เอา
เลยไส้แท่งสีเขียว
ไม่เกิน แท่งนี้
ต้องไม่เกินแท่งนี้
ไม่คืออย่างนี้ไงที่เราเคยเทรดมาเรามองว่าเฮ้ยได้ราคาดีใช่ไหมคะแม่ได้ราคาดีถ้ามันกลับขึ้นไปนะฉันได้ราคาสวยไงได้
ค่ะ
อ๋อ
แบบราคาดี
แต่ว่ามันไม่ใช่ชุดรูปแบบที่สวยในระบบของแม่ชุดที่สวยในระบบของแม่ไส้หลังซิกไม่เกินชุดซิกแค่นี้
ใช่
จะเข้าเมื่อไหร่เข้าตอนเป็นชุดซิกเลยก็ได้แต่ว่าต้องมีแผนในการวางแผนว่าจะเข้าและ L ตรงไหน แต่ถ้าเกิดชัวร์ที่สุดต้องมีไส้หลังซิกก่อนเราถึงจะนับรอบได้ที่ H1 1000 H4 1,500 3,000 Day 5,000 อย่างนี้โอเคไหมครับ ซิกที่สวยที่สุดก็คือมีชุดซิกไส้หลังซิกไม่เกินชุดซิก โอเค
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นแพท1 2 3จำแค่นี้ง่ายสุด
อืม
ถ้าเลยมาแล้วไม่เอารอชุดใหม่
ไม่เป็นไร
นะจะได้ไม่สับสน
เรา
อย่างน้อยเราจะได้รอบ้างแบบนี้มันจะวิ่งไปตามรอบช่างมัน
ใช่เราต้องรอ ไม่งั้น
ข้ามไป
ก็ลงมาแล้วก็เอ้ยอันนี้ใช่ไหมใช่ไหมก็สับสนเป็นตัวเอง
H1 วิ่งทุก
แท่งเขียว
เอา
ชั่วโมง
แบบ
ดูที่แท่ง
เดี๋ยว
ง่าย
เขียว
แบบพอลงมาลงมาแล้วก็เอาเข้าเข้า
ๆ
อ่าแล้วจากประสบการณ์ที่
ไม่สวย
แบบนั้นเป็นยังไงบ้างครับ
ก็บางทีมันก็เลยไงคะ
ไปเลยทุกเลย
ใช่
อ๋อแล้วก็ไม่กลับมาเลย
เก็บหน้าเลย
นี่เดี๋ยวเราอธิบายฟังมีหน้ากราฟไหมขออันเดียวนิดเดียว
มีจอใหญ่
หน้ากราฟของ week กับ day เอามาคู่กันซิ
อ่ะ
ชุดนั้นเดี๋ยวจะพูดให้ฟังนะมันมีอันนี้เป็นเทคนิคคือโคตรแพงเลยตัวนี้
วันนี้มากี่แผงมาจริงๆ
เราฟังเอาเรื่องเอาเรื่องมา
คือบางทีน่ะเรามองว่ามันกลืนกินแล้วเนาะเกิด PA ชัดเจนแล้วพออีกแท่งหนึ่งย่อลงมาเฮ้ยย่อเข้าย่อเข้าย่อเข้าปรากฏว่ามัน
ใช่ครับเพราะระบบแม่ถึงจะต้องมีคำว่าไส้หลังซิกไงครับ
ใช่
คือบางครั้งพี่ต้องหาซื้อ
เขาเรียกว่ารีบเข้าค่ะ
พี่หาซื้อพี่
ใช่มันยังไม่
เนาะ
หาซื้อให้เจอ
confirm เลยอ่ะ
จ้ะ
ตัวตกรถ
เนี่ย การที่เข้าของพี่นะตั้งแต่H4ขึ้นไปผมจะแนะอะไรนะอันนี้คือสำคัญเลย
เข้าเลย
เอาวิกกับเดย์
ย่อลงมาลึกลงมา day อันไหน day อันไหน week อันนี้ week
อันซ้าย wick
อันนี้ day อ่ะย่อลงอ่ะลง
อันนี้วิกไง
อันนี้ wick
อันนี้ย่อลงมาย่อลงมา สมมตินะครับ
ข้างหลังมองเห็นไหมดูจอข้างหลังนะคะ
ผมจะเอาภาพไปเห็น
พูดดังๆพ่อพูดดังๆ
เห็นไหม
Time frame ที่ใหญ่กว่า time frame ที่ใหญ่กว่า การออก sig จะออกที่หลัง time frame ที่เล็กกว่าลงมาหนึ่ง time frame อ่ะคุณดูนะ ดูตัวนี้ Day ออกแพท3มีไส้หลัง sig ที่2762คุณเห็นใช่ไหม
เห็นครับ
พอ day ออก sig เสร็จ เขาจะดึง week ขึ้นมาทำ sig แล้วก็มีการออกไส้หลัง sig ที่2750 time frame ที่ใหญ่กว่าไส้หลัง sig จะอยู่ต่ำกว่า time frame ที่เล็กกว่าเพราะอันนี้เขาออกก่อนเหมือนกัน H4 เขาจะออก sig ได้ก็ H1 ออก sig ใช่ไหมพอคุณเห็น H4 ปุ๊บคุณไปดูไส้หลัง sig ที่ H1 เลย เข้าใจหรือยัง
อืม
จุดเช็คชั้นดีของพวกคุณเลย คือสำคัญคือแพงเลย พวกคุณได้เป็นชื่อแรก
พ่อคะอีกรอบจดไม่ทัน
เนี่ยออฟ
time frame ใหญ่
เออเดี๋ยวมาแปลเดี๋ยวแปล
เดี๋ยว เราจะมีเดี๋ยวจะขยายให้
แต่ตอนนี้คนมาแปลออฟ
ไม่ค่ะ
อันนี้พ่อเสริมให้
อืม
เอาขยายกราฟมา
เอามาขยายเลย
ไม่พ่อเขา ข้อฟันอยู่ก็เลยพูด
คือเขาฟังอยู่ก็เลยพูดไม่ชัดออฟมาครับอ่ะ
ได้ไหมพี่อ๊อฟข้างหลัง
ตัวแปลภาษาค่ะ
ข้างหลังโอเคไหม
คือประมาณว่าพอ
มีซิกชุด time frame ที่กว่า
มี sig เอาย่อของ day ก่อนย่อของ
อันนั้นเดย์
day อ่ะ
เดย์
day ออก sig ก่อน day ก็เลยมีไส้หลัง sig ก่อน การ day ที่ออก sig เขาจะดึง week มาทำ sig ด้วย ไส้หลัง sig ของ day อยู่ที่2762คือออก มาทำไส้หลัง sig ก่อน แล้ว ดึงมาก็จะเห็นอยู่ว่าไส้หลัง sig ของ week จะออกที่หลังใช่ไหมฮะมันก็ต้องต่ำกว่าอยู่แล้ว
อืม
ถ้ามันสูงกว่าไส้หลัง sig ของ day มันไม่ใช่แล้ว เหมือนกัน ในการที่ คุณจะรอเล่น H4 คุณจะหาไส้หลัง sig ของ H4 ตรงไหนมันจะไปเบียดไหนในการที่คุณกำลังเข้าแท่งไส้หลัง sig คุณก็ไปหาที่ไส้หลัง sig ของ H1 เพราะมันย่อยลงมากว่าพอเข้าใจไหมฮะ
อ่า
แปล
พ่อจะคุยเรื่องความสัมพันธ์ time frame เนาะ
อ่าโอเค
คือพ่อจะหมายความว่าอย่างนี้ครับ การที่เป็นรูปแบบของ sig ที่มันชัดเจนจริงๆเนี่ย time frame เล็กจะเป็นตัวนำทาง time frame ใหญ่ หมายความว่าถ้าสมมุติว่าถ้าเป็น sig ใน time frame ที่ใหญ่ขึ้นเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ H1 H1 ทำ PA sell แต่พูดถึงว่าพ่อจะไม่ดู H1 อยู่แล้ว พ่อเริ่มจาก sig H4 เป็น sig ที่เล็กที่สุด ของพ่อ H4 นะครับ เล็กสุดนะ <laughs> คือถ้า H4 เนี่ย H4 ทำ sig sell เขาจะดึงเนี่ยให้ดึง H4 ทำ sig sell เนี่ยการที่ทำ H4 ทำไส้ sig sell ลงมาเนี่ยพอวิ่งผ่านไปสักพักหนึ่งเนี่ยผ่านจบวันในรอบของ H4 ทำจริงเนี่ยมันจะทำให้ Day เนี่ยเป็น sig sell ลงมาด้วย เพื่อดึง time frame ใหญ่ลงมาตามมาเรื่อยๆนะฮะมันจะเป็นจุดเริ่มต้นของการ run trend ใน time frame ที่ใหญ่ขึ้น
อืม
อันนี้คือจุดสตาร์ท คราวนี้เดี๋ยวมันเป็นเรื่องต่อไปที่ผมจะเล่าให้ฟังเนาะเรื่องของวงจรชีวิตกราฟเนี่ยสอดคล้องกับเรื่องของ time frame การเล่นแบบ run ยาว อันนี้ได้ประโยชน์มาก แล้วก็วิธีนี้จะใช้สำหรับการเทรดได้ทุกรูปแบบเลยเล่นสั้นก็ได้ เล่นยาวก็ได้ จะเทรดตอนไหนก็ได้ ขอแค่เรารู้วงจรชีวิตมันนั่นแหละครับอันนี้สำคัญ
อืม
วันนี้เก็บคนละแสนนะครับเพราะมันแพงมาก
เออจริง อืม
มันคือวงจรชีวิต
อืม
เดี๋ยวให้น้อง
คุณจะอะไรชีวิตไปแล้วคุณจะรู้หมดเลย
โอเค
ต้องโอนเงินก่อนหรือเปล่า
เอา
พี่ๆบางคน
<laughs> นะ
เหมือนเอาผ้าเอาขออันสุดท้ายขอเพิ่มมาอีกช็อตหนึ่ง
ไม่
ช็อตเป็นสามเลยอ่ะคือขอมันมาด้วย
เอามันมาด้วย
โอ้มันมาแล้วฮะมันก็มาค่ะ sniper เออ
เดินตอนบ่าย
พ่อไม่เก็บไว้หน่อยเหรอเออ
พ่อ ถ้าพูดเลยก็
พูดให้ฟัง
ไม่เที่ยงได้กลับกันแล้วนะมันจบแล้วนะพ่อ
เออ
เอาบ่ายแล้วไง
ตอนบ่าย
บ่ายดีกว่าบ่ายดีกว่า
เออ
เก็บไว้หน่อยนะเดี๋ยวมันหมด
ใช่เพราะว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปกินข้าว
เรา เมื่อเช้าเรา recheck แล้วเนาะมันยังมีบางคนที่ยัง
อืม
มือใหม่มือใหม่เยอะมือใหม่เยอะ
ใหม่จริงๆพวกคุณไม่ต้องกลัวผมไม่ทิ้งพวกคุณโอเคไหม
เออเออ
อยู่ด้วยกันก่อนที่คุณจะไป day ไป
กลับ ใช่ อืม
week ไป month อะไรเนี่ย
เอาเทคนิคก่อน
เออ
คุณเอา time frame เล็กๆก่อนและในก่อนที่คุณจะไปได้เนี่ย
อืม
TA แม่นหรือยัง sig แม่นหรือยังถ้า
อืม
sig ไม่แม่นก็นับรอบไม่ถูก
อืม
พอนับรอบไม่ถูก TA ก็ตายกันเลยใช่ไหม
อืมใช
เดี๋ยว่เราจะค่อยๆไปกันเนาะ
เดี๋ยวตอนบ่ายมาต่อของพ่อ
เดี๋ยวตอนบ่ายพวกพี่คนไหนที่อยาก advance เดี๋ยวรอเจอกันบ่ายๆเราบอกกันแล้วว่าอะไรเรามาจากไหนยุทธจักรไหนช่างมันถอดทุกอย่างทิ้งไว้วันนี้เรามาแชร์กันโอเคไหมไปพร้อมๆกันเนาะโอเค
อืม อืม
เมื่อกี้ ให้ดู PA แล้วใช่ไหมคะ แล้วเมื่อกี้มีพี่ๆ staff แจกชีทแล้ว เดี๋ยวหนูจะให้ทำการบ้าน
อืม
ให้เวลา 15 นาทีค่ะ
จากนี้ไปรู้ไหมว่าอะไรคนที่มาสัมมนาสัญจรนี่พูดถึงพวกที่อยู่ในไลฟ์ด้วยนะคุณรู้หรือเปล่าว่ากลับไปคุณจะไม่มอง M1 M5 อีกต่อไปเลยนะเมื่อวานเนี่ยทุกคน เปิด time frame ที่เล็กที่สุดคือ H4 แล้วนะ เพราะอะไรรู้ป่ะแม่หากลยุทธ์ใหม่ที่ทำให้พวกคุณนะไม่เหนื่อย พอไม่เหนื่อยแล้วคุณจะไม่ต้องโดดเข้าโดดออกแล้ว ไปใช้ชีวิต
อ๋อพี่อย่าเพิ่งเขียนนะอย่าเพิ่งเขียนพอดีว่า
อืม อืม
หนูปริ้นมาเผื่อแล้วแต่คนมาสัมมนาเยอะไปหน่อยขออนุญาตที่แถวนี้ค่ะขอสองคน
อืม
ขอ
น่ะใช้กระดาษแผ่นเดียวกันแล้วคุยกัน
โต๊ะละแผ่น ขอแชร์กันหน่อยครับพี่โต๊ะละแผ่นแล้วกันนะ
อืม
อ่ะฝั่งไปฝั่งโต๊ะข้างๆกับโต๊ะข้าง
ใช่
น่าจะเป็นแถวนู้นที่ยังไม่ได้นะครับพี่โต๊ะ
รบกวนนะรบกวน
ฝั่ง
ไม่ต้องแยกค่ะ
อ๋อหมายถึงเป็นแค่โต๊ะละชุดครับรบกวนหน่อยพอดี
ทำด้วยกันทำด้วยกัน
คนมาเพิ่ม
กลับจากสัมมนาสัญจรไม่มีใครดู M1 M5 เลยเอาไว้ดูเบรกกรอบจากนั้นเปิดหน้า Time Frame H4 H1 กันหมดเลยนะคะ
แชร์กัน สองคนต่อหนึ่งแผ่นนะครับแชร์กันเนาะช่วยกัน
หรือถ้ามันมีสองแผ่นที่อยากแบ่งกันทำก็ได้เลยแล้วเดี๋ยวหนูเฉลยด้วยจะได้ตรวจ
โอเค เดี๋ยวในไลฟ์เดี๋ยวตอนบ่ายแม่มาไลฟ์ให้อีกนะคะเดี๋ยวอีก15 นาทีเขาจะไปพักกลางวันนะคะโอเคนะทุกคนมีใครรอแม่บ้าง นะในไลฟ์ใครรอแม่บ้างแม่จะได้มาเปิดไลฟ์ให้อีก
คนแต่ละคนผมมันตากันถือเรื่อง sniper ทีละ1,500 sniper แล้วเขาบอกพ่อ sniper เขา50 คือแบบว่าเราอ่ะ
โคตรแพงแม่บอกเลย เห็นไหมแม่บอกแล้วว่าจากนี้ไปฉันจะทำให้ลูกฉันเนี่ย หายเหนื่อยไม่ต้องเหนื่อยแล้วเก็บทำไม100 200มันต้องเก็บ 2,000 เก็บ 1,000นะรอนะทุกคนรอนะเดี๋ยวแม่จะ ตั้งแต่สัมมนาพัทยาหนูถือ 1,000 แล้วค่ะโอเคนะจ๊ะ
พี่คะมือใหม่ทุกคนเนาะเมื่อกี้
ได้เลย
เรื่อง sig ที่หา sig ตามรูปแบบที่เจอแล้วเมื่อกี้มันต้องมีแค่หนังที่ confirm ใช่ไหมคะ